สวัสดีครับ คนสัญจร Channel เอ้ย
<laughs> ลุงโจสมุนไพร
เดี๋ยว
เขาขึ้นก็ได้นะ
เออ
ป๋าจุ่ย สวัสดีครับโจฮักนักสารคาม
สวัสดีครับ คนสัญจร Channel ชื่อเดิมๆ
วันนี้เรามาแนะนำช่องใหม่คนสัญจร
ครับผม
วันนี้คนสัญจรชื่อว่าอะไรอีกช่องหนึ่ง
ป๋าจุ่ยchannel ครับ
ส่วน
ช่องใหม่นะครับ
ผม ลุงโจสมุนไพรท่านผู้ชม
คือใครอยากดูอยากรู้จัดสด แบบที่ทำกันทุกบ่อยๆก็ต้องไปดูที่ ป๋าจุ่ยchannel นะครับในช่องนั้น คือช่องเก่านี่ มันไปกับโควิดแล้ว <laughs> คนสัญจร Channel ไปกับโควิดแล้วนะครับ โควิดลงปอดมันตายหาไปแล้ว นี่
วันนี้ก็คือป๋าจุ่ย
ครับผม
channel นะท่านผู้ชม
ป๋าจุ่ยchannel
เราก็จะจริงๆแล้วเราสองช่องเนี่ยก็จะเดี๋ยวนี้ ที่เรามาเปิดช่องใหม่ท่านผู้ชมเป็นการลงรายละเอียด
ครับ ใช่ใช่ใช่
ลงรายละเอียดและการนำวิธีการนำไปใช้มากกว่า
คือวิธีกินวิธีใช้
และก็ผลข้างเคียง
ใช่ผลข้างเคียงเป็นยังไงแล้วก็
เราก็บอกกันตรงๆ นะครับ
คือรักดูแลผู้ป่วยเกี่ยวกับอะไรได้บ้าง คือมันเป็นแค่ใบไม้นะครับ แต่ว่า เราก็จะมาพูดกันถึงเรื่องช่องที่โดนปิด อย่างคนสัญจรที่โดนปิดไปด้วย
แต่เราก็ยิ้มหน้าละลื่นนะคุณเนี่ย
ครับผมเพราะ
เอาละเราก็จะมาพูดกันนะครับว่า ในการที่เรามาทำช่องใหม่เนี่ย
ครับ
เราจะลงรายละเอียดในการเชิงลึกคนสัญจร
ครับผม
ในการบำบัด
ใช่ใช่
นะครับในการนำไปใช้สมุนไพรตัวนั้นๆนะครับมีมากมายหลายชนิดวันนี้ผลิตภัณฑ์ตัวแรกของเราคือ
นี่ครับ เป็นชาหินฟ้าแลบครับ
เราออกมาให้ดูแล้วกัน
ที่เป็นชาที่ช่วย ผู้คนที่เป็นโรคเบาหวาน ความดัน แล้วก็พวกไขมันนี่ครับ
ต้องแต่ง
พวกไขมันในเส้นเลือดอะไรอย่างเงี้ย
หลอดเลือดตีบตันคนสัญจร
พวกเส้นเลือดในสมอง
นะฮะ
คือไขมันเยอะก็แตกอะไรประมาณนี้ครับซึ่งก่อให้เกิดอัมพฤกษ์อัมพาต
ครับผม เราก็จะมาพูดกันก่อนว่านะครับเมื่อคน
ครับ
ป๋าจุ่ยนะครับป๋าจุ่ยช่องใหม่เนี่ยนะครับในการแนะนำสมุนไพรหินฟ้าแลบนะครับ
ครับผม ใช่ใช่
วันนี้เราทำแบบชาชงดื่มคนสัญจรห้อยซิเอ้ย ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ป๋าจุ่ย Channel นี่ครับอยู่ที่มือป๋าจุ่ย
ป๋าจุ่ย channel
channel นี่ครับ
คนสัญจรมันตายกับโควิดไปแล้วท่านผู้ชม
มันไปโควิดลงปอดมันไปแล้ว
วันนี้ลุงโจสมุนไพรนะครับได้ทำการมาแนะนำวันนี้เป็นลุงซะแล้ว
ครับ ดีแล้วล่ะ ดีกว่าเป็นตา คือไอ้ตัวนี้นี่สำหรับใครนะครับที่ หน้าท้องเยอะ
ลดพุงลดไขมันลดห่วงยางนะครับ
ได้นะครับสุดยอด
ลด เดี๋ยวโจก็จะให้ID Line ไว้ข้างบนนะครับในการติดต่อ
ครับหรืออยู่ว่าใต้คอมเมนต์ก็เข้าไปดูหน่อยว่า จะมี ID Line ไว้ นะครับ
ห่อเดียวลดห่วงยาง ลดพุง
ครับ คือเราทานไปแค่ 2-3 วันเนี่ยจะรู้สึกว่าท้องนี่เบา
มันสบายเลย
แล้วก็การเดินเหินก็สะดวกสบายนะครับตัวนี้เพราะเขาช่วยลดไขมันโดยตรงเลย
อ่าฮะ ครับผม
คือเป็นแค่ใบไม้นะครับเป็นชา
มีอะไรก็สั่งมาทางอันนี้นะครับID Line โจจะให้ไว้นะครับ ID Line
ครับผมนี่สุดยอดครับ
ทั้ง ID Line เก่าทั้ง ID Line ใหม่
หรือว่าแม้กระทั่งความอ้วนนะ
นะครับ โอ้คนสัญจรนี่นะพูดถึงความอ้วนเนี่ยเป็นอะไรที่ คือคนอย่างนี้มีพฤติกรรมการกินที่มากมาย
ใช่ใช่ใช่
บางครอบครัวนะกินอะไรรู้เปล่า
โอ้พวกทอดพวกอะไรอย่างเงี้ยเยอะ
ทอดผัดนะครับมันๆของมันๆ
ใช่
แล้วก็ เครื่องดื่มชูกำลังน้ำอัดลมทุกประเภท
ไอตัวนี้น่ากลัว
ไม่อยากจะเหลา
<laughs> ใช่เพราะว่ามันเป็นอะไรที่
นะครับ
อยู่ที่ปากเราละครับ จะอ้วนจะผอมจะไขมันมากน้อย อยู่ที่ปากเรา
ป๋าจุ๋ย
ครับผม
ผมต้องเรียกให้ชินนะป๋าจุ๋ย
ให้ชินให้ชิน <laughs> ป๋าจุย Channel อย่างผมนี่ก็ต้องเรียกให้ชินว่าป๋าจุย Channel แหละ
เฮ้ย
ช่องใหม่นะครับอย่าลืมเข้าไปกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับโดยเฉพาะกดติดตามกันเยอะๆแล้วก็แชร์กันเยอะๆประโยชน์ คือสองช่องเรานี่ ไม่โกหก พูดเรื่องจริงมาตลอดนะครับ
คืออย่างนี้นะป๋าจุ๋ยที่เรามาคุยกันวันนี้ลุงโจก็จะมาคุยเรื่องสมุนไพรนะครับ
ครับ ครับ ครับ
เราก็สองช่องนะครับเป็นการแนะนำช่องใหม่
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งเราจะทำแตกต่างกว่าโจฮักนสารคามและคนสัญจร
ใช่
Channel
ใช่ครับ
ก็คือเราจะมาลงรายละเอียดนะครับก็คือเอารายละเอียดลงไปเลยคนสัญจรเอ้ย
อืม เอ้ยป๋าจุย
ป๋าจุ๋ย
ป๋าจุย Channel รายละเอียดลึกๆก็นี่ครับ ห่อหนึ่งจะมี21ซองเล็กนี่
อ่าฮะ
แต่ละซองนี่ทานได้1วันนะวันละซอง ถ้า
แล้วทีนี้น้ำเท่าไหร่
น้ำประมาณลิตรครึ่ง
อ่าฮะ
ถึง2 ลิตรก็ได้
อ่าฮะ
ก็กินเช้าเย็น
เช้าเย็น
เช้าเย็นนะครับสำหรับใครที่จะลดไขมันลดความอ้วน หรือรวมถึงอัมพฤกษ์อัมพาตด้วยที่เดินไม่ได้
คือพูดง่ายๆนะ
ครับ
ที่เราจะมาพูดวันนี้เป็นการแนะนำช่องและก็พูดโดยรวม
จ้าโดยรวม
ที่เราจะมาทำสมุนไพรเชิงลึกกัน
ครับผม
นะครับ และก็ไม่ว่าจะเป็นเบาหวานความดันไขมันเส้นเลือดตีบตันหลอดเลือดตีบไขมันอุดตันนะท่านผู้ชม
ครับ อืม
ใครที่มีห่วงยางเยอะๆมีพุงยื่นๆเหมือนกับป๋าจุ๋ยเนี่ยนะครับ
ใช่ หน้าท้องเยอะ อืม
ป๋าจุ๋ยใช้บ้างนะ
อืม
ช่วงเนี้ยป๋าจุ๋ยกินดี
แล้ว ก็อย่างหนึ่งการทานนี่สำหรับใครที่เป็นเบาหวานนี่เช้ากลางวันเย็นเลยนะ
แล้วคนที่เป็นความดันไขมันล่ะ
ครั้งละแก้ว ก็เช้าเย็น
เช้าเย็น
เช้าเย็นอย่างเดียวครับ
คนที่เป็นโรคหัวใจกินยังไงคน กินยังไงป๋าจุ๋ย
ก็
กินวันนี้ห่างสักวันหนึ่งหรือ2 วัน
วันเว้นวัน
เพราะว่ามันทำให้เลือดไหลเวียนดีได้ดีมากๆนะครับ
ใช่ใช่ คือวันเว้นวันสำหรับใครที่เป็นโรคหัวใจนะ
โรคหัวใจก็กินได้นะครับ
สุดยอด
ครับ
ตัวนี้เพราะว่าแจ่มๆเลยครับ
อ่าฮะ
ก็ไม่ใช่อะไรนะสองช่องนี่ก็ อย่าง ช่องเดิมเราก็คนสัญจร Channel กับโจฮักนาสารคาม
โจข้างหน้าสารคามแต่นี้เรามาอันนี้เป็นป๋าจุ๋ยและอันนี้
แล้ว ป๋าจุ๋ย Channel
เป็นลุงโจแล้ว ลุงโจสมุนไพร
ก็ ร่วมกันพิสูจน์มา4 ปีจะ5 ปีแล้วครับ
ครับ
ตัวนี้นะ แล้วก็ได้ผลทุกคน
คนสัญจรเราเอ้ย
เดี๋ยว
ป๋าจุ๋ยคนสัญจร
ลุงโจ
ว่า
ผลข้างเคียง อาการข้างเคียงดีกว่า
ฉี่บ่อย
ฉี่บ่อยแล้วก็จะ เวียนหัวนิดๆหรือเปล่า
เวียนหัวนิด ส่วนมากนี้ก็จะเหมือนมึนๆหัวนิดนึง
มึนหัวเวียนหัว
มึนหัวเวียนหัว
จะเป็นทุกคนนะครับที่ทานตัวนี้ ครั้งแรก
แล้วทานได้ประมาณ3 วันนี้ตัวเริ่มเบา
3-4 วัน สมองจะโล่งเบาสบายแล้วครับผม
ตัวเริ่มเบาใช่
นี่แจม
นะครับผม
สำหรับ ชาหินฟ้าแลบ
หินฟ้าแลบนะครับผม
<laughs>
ในการที่เรามาเปิดเผยนะครับ
ครับ
เกี่ยวกับช่องทาง
ครับ
สมุนไพรอีกในรูปแบบหนึ่งที่ลงรายละเอียดในการเชิงลึก
ใช่ใช่ใช่
นะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งนะป๋าจุย
ครับ
คนที่มีปัญหามากที่สุดเราได้รับโทรศัพท์มากที่สุดคืออะไรหรือเปล่า เรื่องของ ความอ้วน
ใช่ครับผม
อยากลดพุง
คือ ผมว่า3 วันอ่ะท้องคุณยุบแน่โล่งเลยแหละ
ได้นี่เอาเรื่องของแฟนคลับไหมคุยสักหน่อยหนึ่งนะไหนๆเรามาแนะนำช่องนะครับ
<laughs> กล้าการันตี ครับครับครับ ครับ ครับผม
ก็สัพเพเหระไปสารพัดเลย
อืม
นะครับแล้วไอ้แฟนคลับเราเนี่ย
อืม
ทานได้3 วัน
อืม
2 วันนี้บอกว่านอนหลับดีมาก
ครับผม
แล้วพอวันที่3เขาบอกว่าท้อง มันเบา
โล่งเบา
เขาบอกว่าท้องเนี่ยไขมันเขาเยอะ
ทานข้าวไปเยอะๆไม่จะไม่รู้สึกแน่นท้องเลย
เอาทีนี้ วิธีการกินที่เขากินแล้วเขากินเป็นยังไงเขาก็มาเล่าให้ฟัง
อ่า เขากินเป็นไง
เขาบอกว่าจากที่กินข้าว 2-3 จาน
อืม
บางคนก็เหลือประมาณจานเดียว
อ่า
แต่ไม่รู้สึกเหนื่อย
อืม
อันนี้กิน
ครับ
คือแบบว่ากินข้าวได้น้อยแต่ไม่รู้สึกเหนื่อยตัวมันเบา
อืม จ้า จะเป็นประมาณนั้นเนาะ
ประมาณนั้น
นี่แหละครับสาระดีๆครับ จาก ป๋าจุ่ยchannel
ครับ
แล้วก็
ยัง
ลุงโจ
ไง สมุนไพรแหมฮักนะฮักนะ
<laughs> ลุงโจสมุนไพรนะครับมาแนะนำกันสุดยอดสุดยอด
เพราะฉะนั้นแล้วโจฮักนักสารคามและคนสัญจร Channel ก็อีกช่องทางหนึ่งแต่ช่องทางนี้เรามาลงรายละเอียดในการสมุนไพรเลย
เดี๋ยว ตอนนี้มันเหลือโจฮักและสารคามก็เหลือช่องนั้นยังเหลืออยู่ คนสัญจร Channel นั้นโดนปิดไปแล้วนะครับ
แต่ถ้า
จากโควิด
ดูช่องโจฮักนักสารคามก็อีกช่องหนึ่งนะท่านผู้ชม
และนี่เป็นลุงโจ
ครับสมุนไพร
สมุนไพรนะครับส่วนผมนี่ก็
ก็ไม่แตกต่างกัน
จากคนสัญจร Channel ก็มาเป็นป๋าสาร Channel ครับผม
เป็นอย่างนั้นใช่ไหม
มาแนะนำตัวกันนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจให้เราสองช่องด้วยแล้วก็กดไลค์กดแชร์กันเยอะๆกดติดตามกันมากๆนะครับ
ครับผม ครับ
สาระดีๆความรู้เลยล่ะ
เอาสรุปไหม
ครับผม
สรุปนิดหนึ่งนะ ก็คือถ้าหากท่านใดนะครับสนใจชาหินฟ้าแลบ
ครับ
ในการที่จะลดพุงลดห่วงยาง
ครับ
ลดไขมัน
ครับผม
หลอดเลือดตีบตันเส้นเลือดอุดตันไขมันอุดตันแม้แต่เบาหวานและก็ความดันสูงความดันต่ำทานไม่ได้นะท่านผู้ชม
ครับ ครับ
เพราะเป็นสมุนไพรในการลดความดัน มันก็จะอันตราย
สุดยอดสุดยอด
นะครับ แล้วก็ครั้งหน้าเราก็จะมีสิ่งดีๆมาบอกสำหรับที่แขนงแต่ละแขนงของชาหินฟ้าแลบนะครับ
ครับผม
แม้แต่มะเร็งแม้แต่เนื้องอกในสมองแม้แต่อัมพฤกษ์อัมพาตครึ่งซีก
ครับ คอยดูกันต่อไปนะครับทุกวันจะมีเรื่องดีๆมาฝากกัน
เรามีตัวอย่าง สวัสดีครับ
นะ สวัสดีครับ
จากลุงโจสมุนไพร
จากป๋าจุ่ยchannel ครับอย่าลืมเข้าไปกดแชร์กดติดตามกันมากๆนะครับ
ต้องฝากบอกนิดนึง ต้องกดติดตามกดแชร์นะครับแชร์ไปให้ทั่วโลกได้รับรู้เลยว่า
ครับ
ลุงโจสมุนไพรและก็ป๋าจุ่ย
Channel
channel นะครับ
ครับผม
ได้ทำการเชิงลึกในการที่เราจะไปสัมภาษณ์ บุคคลที่ได้ใช้สมุนไพร
ครับผมและผลเป็นยังไงจะมานำเสนอกัน
นะครับ ID Line มาเลยครับ
สุดยอดแล้วครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย